สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่คู่สู่คนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคันคาย ชาแนลครับ พ้อกันอีกแล้วครับ ยามแลงๆ มื้อนี้เข้าป่าเข้าดงคือเก่าครับพี่น้อง มาหาหน่อไม้ครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นไปชมว่ามันสิหมานหน่อไม้บ่ ไปลุ้นนำกันครับผม เอาละครับ หน่อหนึ่ง หน่อใหญ่ๆ ครับพี่น้อง นี่ครับ พี่กำลังสับพี่น้อง เอาออกมาให้ได้เด้อ อีกหน่อหนึ่งครับพี่น้อง งามๆ ครับ นี่ครับ ขาวจุนพูน ทีมงานเชฟก็มาครับมื้อนี้ นี่ผู้หนึ่ง
ส่งกระสอบ
อีกหน่อหนึ่งครับ โอ้ คือฟันเอาตำแท้
เอาแก่นมันเนาะ
โอ้ย หน่อบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง บ่เห็นดอกหน่อไม้ เห็นแต่คน เอาออกมาก่อน นี่ครับพี่น้อง หน่อใหญ่ๆ ครับ โอ้ย น้ำลาย น้ำลายเลย ไปทางใดก็มีแต่น้ำ โอ้ หน่อใหญ่แฮง นี่ครับ อีกหน่อหนึ่งครับ อุ้ย เอายาก นี่ครับ เทปอกก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวจังค่อยบ่ได้ไปปอก อยู่ข้างนอก ปอกไว้นี่แหละครับ มา ย่างเข้ามาประมาณ100-200 เมตรครับ เข้ามาในกอไผ่แต่ว่าบ่หกพี่น้อง กอไผ่อยู่นี่บ่หก อีกหน่อหนึ่งครับพี่น้อง หน่องามๆเลยแทงดินออกมา นี่ครับ หน่องามๆเลย อีกหน่อหนึ่งพี่น้อง โอ้คือแข็งแท้ นี่ครับพี่น้อง อีกสามหน่อพี่น้อง นี่ครับ เอาตัวยาวก่อน โอ้น้ำไหล พี่น้องเอ้ย เอาหน่อไม้น้ำ ลำบาก น้ำไหล นี่ครับ โอ้ นี่ครับพี่น้อง อีกหน่อหนึ่งพี่น้อง อยู่นี่โอ้ โอ้ย แข็งแท้ นี่ครับ อีกหน่อหนึ่งพี่น้องใกล้ๆกัน นี่ครับพี่น้อง งามๆครับ ลวกกำลังขึ้นพี่น้อง นี่ครับ นี่ปลานอลวกกระไรครับพี่น้อง มองเพิ่นหาเห็ดปวกน้ำแล้วครับแถวนี้ เห็ดปวกออกหลายยามมันออกครับ แต่อยู่ นี่ยังไม่ทันออกครับเดี๋ยวนี้ นอลวกซองนอพี่น้อง นี่ครับ นี่อีกนอหนึ่ง
ว่านั่นน่ะ
ชำนาญเนาะเชฟ
น้ำหาย ปวดไม่กระจายเลย
ส่วนหลายมีแต่เปลือกเนาะ
โอ้นอนใหญ่
มีอีกบ่
พอแล้ว
ชั่วเออ
บ่แม่นแท้
ยู่ให้หัก นี่ครับ ปีนมา เริ่มสิมืดแล้วครับ แต่กล้องโทรศัพท์แจ้ง เดี๋ยวสิพากันออกแล้วพี่น้อง
นั่นนั่นนั่น
ออกจากป่าแล้วพี่น้องมืดแล้วครับ ได้ผู้ละพาย ผู้ละพาย ไปครับ พูดเชฟไป ก้อนมูแล้ว เอาลวกพี่น้อง นี่ครับ ออกจากป่ามาหอดหนทางแล้วพี่น้อง เชฟกับแม่บ้านกับน้องชายออกไปก่อนแล้ว นี่ครับหนทาง เดี๋ยวเราไปรุนไปชมผลงานกันอยู่ รถเนาะครับ โอ้ยเมื่อยหลาย ออกมาเบิดสุคนแล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปชมผลงานกันครับ ว่าได้หลายปานใด นี่ครับหน่อไม้ลวก ไปเบิ่งทางพูนก่อน
ยังบ่ทันได้รู้
นี่ครับหน่อไม้น้ำ มันได้2 สอบ3 สอบกับตาหนึ่งละพี่น้อง ออกมาตอนเลิกงาน สำหรับคลิปนี้ก็ พอสำนี้แล้วนะครับ
ให้เอาทำไมยังกับอะไร
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง
ขนาดว่าถุงน้อยๆ
เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและอย่าลืมครับ กดติดตามให้ผมนำคันคาย ชาแนลและทีมงานสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาพี่น้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม